ผมเห็นคุณโดนตบเยอะขนาดเนี้ย คุณไม่โกรธคุณยัดมั่งครับ
อ๋อไม่โกรธครับ ให้เขาได้เอาคืนบ้างครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ โดน Free Fire ผมไปเยอะ
อ๋อคือ คุณเล่นเกม Free Fire ชนะเขาบ่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ มันโดนไฟฟรีๆจากผมไปเยอะเลยเผาทั้งรายการ
โอ้โห ในรายการไอศครีมที่แบบคุณ เผาแกล้งคุณยัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นคือ เผาไฟฟรีๆ
ใช่ครับ
ทั้งรายการเลย
ใช่ครับ
พอคุณพูดเนี่ยผม นึกย้อนไป ผมอยากเห็นภาพแบบนั้น อีกสักครั้งได้ไหม
อ๋อนึกไม่ออกใช่ไหมครับ
ผมอยากเห็นแบบสดๆเลยอะ
ได้เลยครับ ผมจัดให้ครับผม
มึงก็ให้เขาไปใช้ภาพเก่าสิ เมื่อก่อนนี่กูมีโดนเผาจนใช้ยันชาติหน้าเลยมั้งเฮีย ภาพเก่ามีตั้งเยอะตั้งแยะ มึงพกรอนสันไว้กับตัว
ใช่ ก็พร้อมใช้ทุกเมื่อ ใช้กับมึงอ่ะ
มันไม่ใช่พระเครื่องที่จะพกไปไหนมาไหนเลยใช้ได้ตลอดมึงไม่ต่อบุหรี่ไงสัตว์
เผื่อมึงคิดถึงไง
ใคร
มึงอ่ะ
กูคิดถึงรอนสัน แต่ก็ไม่แน่นะกลิ่นมันเขาน่าจะทำสบู่รุ่นรอนสันขึ้นมานะใครจะไปคิดถึงมึงเผาแต่กู
อ๋อ
งั้นเก็บเนาะ
มึงอย่าใช้คำว่าเก็บมึงไม่ต้องใช้ไม่ต้องพกอีก
แต่ใน รายการที่ผมเห็นน่ะ มันยังไม่มี สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เห็นไงผมอยากเห็น การเผาแบบหัวแบบเป็นโกสต์ไรเดอร์อะไรเงี้ย ไฟขึ้นหัวเลย
โอ้ ได้ครับผม
อะไร มึงนี่เขาบอกอะไรมึงก็ทำหมด ถ้ากูถามจริงๆมึงไม่เจ็บหัวหรือไงเนี่ยกูเจ็บมือไปหมดแล้วเนี่ย เผาหัวเดี๋ยวมึงเปิดให้มัน3 ขวดก็ได้
ไม่ใช่ครับอันนั้นการดื่มไม่ใช่เผาหัวแบบนั้น
มึงเก็บไปเลยนะ
โอเคไม่ดูก็ได้ครับถ้างั้นผมกลัวคุณยัดเจ็บมือเมื่อกี้ ตบไปเยอะเลย อะไรฮะ อ๋อ โดนตบไปขนาดนั้นเป็นไงบ้าง
มือมึงอะ หนักกว่าไฟที่กูจุดอีก ฟาดอย่างกับทันจิโร่
เอ๊ะ มันมีอะไรเปลี่ยนไปอ่ะผม ทรงผมคุณยัด ทำไมกลายเป็นสีดำ
นั่งใต้แอร์
นั่งใต้แอร์
นั่งใต้แอร์ คือบางทีคนเราเนี่ยก็ไม่ควรจะไปยึดติดอะไรเก่าๆ อ่ะอย่าไปยึดติดอะไรนาน อย่าไป จำ อะไรที่มันอาจจะ เป็นสิ่งที่เราต้องการอยากจะเห็น ถ้าคุณลองมองดีๆเนี่ยคุณอยากจะให้มันเป็นสีอะไรก็ได้
อ๋อ แล้วหนวดเคราที่มันเยอะขึ้น
ก็ถ้าเราจะมองว่ามันไม่มี มันก็อยู่ที่เรา เปิดใจให้กว้างครับ
อ๋อ
แล้วก็อย่าไปยึดติดอะไรเดิมๆ
คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปได้บ้างครับ เหมือนเปลี่ยน skin เนี้ย ก็เปลี่ยน
อ๋อ
เกมนึงก็เปลี่ยน
เบื่อก็เปลี่ยน
skin นึง
skin ใหม่
หรือแบบคุณไม่เคยดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตเหรอแบบ พี่ทัศน์ณตะกั่วทุ่ง หรือพี่เบิร์ดเนี้ย
ครับ
จบเพลงนึงเขาก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยน costume ไม่เหมือนเดิม
อ๋อ เข้าไปหลังเวทีแล้วก็เปลี่ยนมา
ใช่
อันนี้แสดงว่าแอบ ไปหลังออฟฟิศแล้วก็ไป ยก
คุณจะไปติดอะไรเดิมๆคุณติดอะไรเดิมๆอีกแล้ว คุณอย่าไปยึดติดอะไรเดิมๆสิ ร้านตลับเขาจะมีฉลองปกใหม่เลย
อันนี้จะล้านวิวไหม ยังไม่ทันล้านก็ ฉลองแล้ว ฉลองสีผมใหม่
แต่ก็ไม่แน่นะกลิ่นมันเขาน่าจะทำสบู่รุ่นรอนสันขึ้นมานะใครจะไปคิดถึงมึงเผาแต่กูฮะ แล้วนี่มึงพกไว้ด้วย
ใช่
มึงพกรอนสันไว้กับตัว
ก็พร้อมใช้ทุกเมื่อ เผื่อวันไหน
สบู่รอนสันครับ
สบู่รอนสัน
เอาไปเดี๋ยวคอนต่อเห็นในความน่ารักของคุณยัดผมขอ ไม่เรียกคุณยัดแล้วกันนะผมขอเรียกน้องเอฟ ตลอดทั้งรายการเลยได้ไหมฮะ
แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เลย
โอเค
ได้ครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับน้องเอฟ
ครับ ทนไม่ไหว กูทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เจ็บแขนไปหมดแล้ว
จับแขน
จิก
อ่ะต่อไปก็คือ
5,555,555
โอ้โห เป็นไงครับไม่มีคำว่าเหม็นออกจากปากเลย
นะครับ
สุดยอดมาก ขาดได้แล้วได้แล้ว
เมื่อกี้เกือบหลุด
การแสดงอะไรการแสดง
อันนี้จะขาดละอันนี้ไส้จะขาดละ
โอ้โหน้ำหูน้ำตาไหลเลยสัตว์ มึงกักไว้บ้างก็ได้ไอ้เหี้ยโอ้ ขอกินน้ำสักหน่อย
น้ำล้างจมูก
ขมคอ
นิดนึงเพราะว่าเผื่อ
ครับ
ไม่ค่อยได้ยิน
ได้ครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
รถขยะครับ
คือจะหลุดตั้งแต่ผมปลิวอย่างเงี้ย
ผมปิวเลย
ครับ
ผมปิวเขาตลกเลย
แล้วก็อย่าง
ขออีกทีนึงไหม
ได้ครับ
ตัดผมไหมตัดผมไหม
เอาแบบผมปิวผมปิว
ผมปิวอ่ะ
อันนี้ถ่ายไหมกลัวส้นตีนผมเหรอ
ยัด จะอันไม่อยู่ตั้งแต่ผมปิวแล้ว อ่ะ
โอเค5 4
เดี๋ยว ทำเลย
ครับ
5 4 3 2
วู วู พอเห็นผม
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
พอเห็นผมกระเพื่อมแล้วหยุดไม่ได้ว่ะอันไม่อยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปอดกูจะพังเลยครับ ไอ้เหี้ย
อืม
อ่ะเอาละ5 4 3 2
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
รอบแรกอันเนี่ยพอเกาะแตกแล้วแม่งแตกยาวเลย
ใช่
ใช่
ตัวเสียซิงแล้วยาว
ด้วยแล้ว
กูนั่ง คนนี้หลายรอบแล้วที่แบบกระเพื่อมมุมปากแล้วกูก็แบบจ้องๆเขาแล้วเขาก็มากระเพื่อมมุมปากตลอด กูคิดในใจแบบอย่านะอย่านะ
อืมอืม
ถ้าหลุดนี่กูไปด้วยเลยนะเลย
อืม อ่ะ
5 4 3 2
วู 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 ไว้ส่งนี้แหละดีแล้ว
พอแล้วพอแล้วได้ละ กูรสเปรี้ยวไม่เอาอะไรอะไรอันนี้ตลกว่ะ
เออนี่ดีกว่า โอเคครับ ครับ แข็งว่ะพี่ยัดแข็งว่ะไม่หลุดเลย
มันต้องมีตัวคุมตัวนึง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงจับมึงดูด้วยดิไอ้สัตว์อยู่ดีมึงจะมาจับหัวคนทั่วไปไม่ได้หูใครเป็นหูใครมึงจะมาจับมั่วไม่ได้
เลือด
โอ้โหเหี้ย
เลือดไหลบ้างโอ้ยเกือบครับ
ขอโทษขอโทษ
โอ้โห
โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยเส้นเกาโอ้โหเส้นเกา เส้นเกา
กำลังจะพูดว่าอันนั้นเจ็บกว่าวะ แต่แบบโดนตบแต่ไม่เจ็บนะ
ไม่โทษไม่ใช่เอาใหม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 ่
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวจับนี่ใหม่จับนี่ใหม่
เอาใหม่
โอเค
ไม่ทันตั้งตัว ตกใจเอาไหม
5 4 3 2
หรือ ถ้าแบบ มีเครื่องรางของขลังอะไรที่ผมที่บ้านผมพอจะมีที่มันแบบ กันไฟได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนแบบ ไปมีที่บ้านอยู่มีหลวงปู่เข็ม ผมก็มอบให้เขาองค์หนึ่งเพราะว่า
อืม อ๋อ
พุทธคุณที่เขาเล่าขานกันของหลวงปู่เข็ม
โอ้โหแล้วตอนนี้
กองไฟยาว8 เมตรผมก็เอาให้เขาเลย
ถูกต้องแล้วนี่หลวงปู่เข็มตอนนี้ยังอยู่ไหมครับ
เขาไหม้ไปแล้วครับหลวงปู่เข็มไม่องค์แรก ไม่องค์แรกเลย
ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่องค์แรก
เดี๋ยวตอนยื่นหลวงปู่เข็มใหม่เอา
ครับ
5 4 3 2
ก็คือเรามอบหลวงปู่เข็ม
ขอเบอร์ทิ้งก่อน โอเคขอโทษครับ1 2 3
ก็ งู งู
ก็
ได้ยินเสียงว่างู
เป็นเรื่อง
งู
ไปไอโอ๊ตไปทีมไป
ไป เป็น ก็ เป็น
ประจำเป็นปกติใช่ไหม
มอตโต้
ครับความจริงทำงาน production มีทำกันอยู่2
แต่เป็นเรื่องสำคัญ
คนครับ คนอื่นนะ คอยมา ปราบงู
อ๋อ
พอดี
จ้างมาปราบงูกลัวงูกลัวงูทั้งคู่
กลัวงูมากๆทั้งสองคน
อ๋อ อ๋อถึงว่าไม่กระดิกไปไหนเลย
ใช่
ก็
ตอนสัมภาษณ์
นึกว่าแบบว่าเจ้าของเว้ยต้องออกไป
มีแค่ข้อเดียวครับว่ากลัวงูไหม เขาติ๊กมาว่าไม่กลัวรับครับ
โอเค
ครับ ก็
เอาใหม่
ที่ย้ายมาก็หนีงูพอย้ายมาที่นี่
หนักเลยทีนี้
หนักกว่าเดิม
เอาเลยต่อเลย
5 4 3 2
สามารถ
ครับ
ไปรับไปส่งได้เลยใช่ไหมครับ
ส่งได้เลยครับ
โอเคครับ สุดท้ายครับ เราเห็นรายการหนึ่งของช่องต้ายัด Chaisoro ครับที่กำลัง คนดูฮิตเลยตอนนี้คือ เชื่อหรือไม่โบ นี่ครับ
เคยหรือไม่ครับ
มือถือ
เคยหรือไม่เคยหรือไม่
<laughs> เขาเคยดูด้วยนะ
เรื่อง
ไม่น่าเคยดู เคยหรือไม่โบ
5 4 3 2
เคยหรือไม่ ที่คุณเนี่ย โกหก แฟนเพื่อน เพื่อให้ แฟนเพื่อนอะไรวะ
โกหกแฟนเพื่อนเพื่อช่วยเพื่อน
อ๋อโอเค5 4 3 2ที่คุณเนี่ยโกหกแฟนเพื่อน เพื่อช่วยเพื่อน โอ้โห มันบ่อยขนาดนั้นเลยครับ
ตลอ
เรื่องอะไรมั้งครับเรื่องอะไรที่แบบไม่เคย
ดเวลา
ข้างนอกจับงูกัน
อะไรแป๊บนึง คำตอบ
จับงูกันอยู่
จับงูอยู่เรื่องปกติไอ้เดี๋ยว
ไป
ไหนพี่แบบไหนพี่
เอาน้ำเอาน้ำอย่างเดียวน้อยเอาใส่ขวดได้ไหมเอาน้ำออกนะ
เอาน้ำ เอาน้ำออก ไปพวกเราเดี๋ยวนั่งแก๊ปไป
เฮ้ยใจ เรียบร้อย มีหน้า วันนั้น กูก็นึกว่าเมียกู ไม่ต้องไปหรอกเพื่อน โอ้ย
ไม่ไหวต่อคิวไม่ไหวขี้เกียจรอ ไอ้นี่แล้วก็รอบนึงแล้ว แล้วแม่งชอบไปกูคนท้ายอะแล้วของกูเล็กอะ
แล้ว พวกนั้น ไปกันหมดเลยเหรอ
โทษแต่ไม่เป็นไรแต่นานหน่อยมันต้องไปจับไม้สั้นไม้ยาวกันอีก เสียเวลาของกูเล็กนะเฮียชอบให้กูท้ายเฮีย เซ็งเลยเฮียขอคนแรกขอคนแรกตลอดไม่ได้
ที่ ตอนนั้นกูทะเลาะกับแฟนแล้วกูจะเลิกที่พวกมึงคอยห้ามว่าอย่าเลิกอย่าเลิก
อย่าไปเลิกแฟนมึงป่วยแฟนมึงไม่สบายมึงจะเลิกทำไมแฟนมึงแค่มือเท้าปาก
มือเท้าปากเลยเหรอ
มือเท้าปาก
ทั้งมือทั้งเท้าทั้งปาก
มันกำลังอันตรายมันกำลังฮิตเป็นมือเท้าปากแฟนเป็นมือแฟนมึงเป็นมือเท้าปากอยู่
อ๋อ มือเท้าปาก มือ เท้า ปาก เอ้ย วันนั้น มันบอก มันไปเรียนโขน ก็กูทักไง มันเดินงี้ แฟนกูกลับบ้านไปมันเดินงี้กูก็ถาม เป็นอะไร มันบอกเรียนโขนมา
อ๋อ
เดินท่าหนุมาน
ดีโนราย่อเยอะกว่านั้นอีก โอ้โนราลงอย่างนี้ โนราลงอย่างนี้เลย
โนรานะ เดี๋ยวกูไปบอกมันว่าอย่าเรียนโนราเลย
โนรา
ครับ
ช่วงหลังเนี่ยเราซีนได้เลย ครับ